พื่อน นี้ผมจะมารีวิว ไลน์เรนเจอร์ ด่านที่ 192 นะครับ ซึ่งเป็นด่านบอสนะครับ ไปลุยกันเลยครับ นี่ครับ 192 ครับ ด่านบอสนะครับ มันก็เอาเพื่อนไปครับ ไปลุยกันเลยครับ เริ่มเกมมาปุ๊บให้ปล่อยตัวแท้งไปเรื่อยๆนะครับ พอเราดันไปข้างหลังมันเนี่ยครับ แถวๆนี้ครับ มันจะมีตัว บอส ของด่านที่เท่าไหร่นะ มันจะมีบอสมาช่วยครับ ไม่เป็นไงครับ เดี๋ยวดูเอาแล้วกันครับ ดันไปเรื่อยๆครับ นะครับ แล้วก็หยุดเลยครับ นี่ครับ ให้มันโดนสตันไปก่อนครับ ไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ดันไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวครับ นี่ ไปเรื่อยๆ ฝ่ายของศัตรูก็จะปล่อยตัวมาเรื่อยๆนะครับ เชลลี่ครับ เป็นตัวที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดนสตันนะครับ คือหยุดนะครับ นี่ นี่ครับ ปล่อยไปเลยครับ นี่ครับ มันโดนสตันนะครับ นี่ เรารวบรวมได้เยอะแล้วครับเนี่ย นี่ครับ เมฟิสโตมาแล้ว ฟีด แช่แข็งก่อนครับ โอ้โห กองหน้าเราหายหมดเลยครับ เก่งเหรอ เก่งเหรอ เขาได้อ่านแล้วครับ โลเลยครับ นี่ครับ จะผ่านแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ชนะไปอย่าง ง่ายดายนะครับ ผมเอาเพื่อนมาทางไหนนะครับ ไม่เป็นไงครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ